การตัดสินใจย้ายทีมในครั้งนี้ ผมต้องใช้ความกล้าเป็นอย่างมาก เพราะหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆที่ย้ายมานิวคาสเซิลเพราะทีมมีโอกาสสูงมากที่จะตกชั้น แต่ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเป็นคนชอบความท้าทาย ผมอยากมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ บางคนมองว่าที่ผมย้ายมานิวคาสเซิลเพราะเรื่องเงิน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของคีแรน ทริปเปียร์แนวรับเจ้าพ่อลูกนิ่ง ผู้มากู้วิกฤตของทัพสาลิกาดง คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของคีแรน ทริปเปียร์หลังจากที่เขาย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลในตลาดเดือนมกราคมปี 2022 ที่ผ่านมาดีลของทริปเปียร์นะครับมีข่าวว่าจะย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดมาอย่างยาวนานหลายเดือน ซึ่งมีสโมสรทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและก็นิวคาสเซิลครับที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับข้อเสนอของนิวคาสเซิลก็โดนใจทางแอตเลติโกมาดริดนิวคาสเซิลต้องจ่ายเงินจำนวน 12 ล้านปอนด์บวกกับ add-on option ซึ่งถ้าหากทริปเปียร์ช่วยให้นิวคาสเซิลรอดตกชั้นได้ ค่าตัวของเขาก็จะดีสูงขึ้นไปถึง 25 ล้านปอนด์ด้วยกัน ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับทริปเปียร์จะได้รับอยู่ที่ราวๆ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถือว่ามากกว่าตอนอยู่กับแอตเลติโกมาดริดอยู่ที่ประมาณ 2-3 หมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว คีแรน ทริปเปียร์นะครับจึงกลายเป็นนักเตะรายแรกที่นิวคาสเซิลซื้อมาในยุคของเจ้าชายบินซัลมานสำหรับการย้ายเข้ามาของทริปเปียร์ก็น่าจะเข้ามายกระดับเกมรับที่รั่วสุดๆของนิวคาสเซิลในตอนนี้ได้ เพราะก่อนหน้านี้นะครับในตำแหน่งแบ็คขวา พวกเขาใช้ทางเอมิลคราฟแล้วก็มันกินโยสลับกันลงไปเล่น แต่ทั้งสองคนนะครับก็ยังทำได้ไม่ดีพอ เกมแรกของคีแรน ทริปเปียร์กับนิวคาสเซิลนะครับนั่นก็คือเกมฟุตบอลเอฟเอคัพรอบที่ 3 ซึ่งเกมนั้นถือเป็นเกมที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลย เมื่อนิวคาสเซิลพลิกล็อกแพ้กับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดทีมท้ายตารางจากลีกวันไป 0-1 เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากการตกรอบฟุตบอลเอฟเอคัพนะครับทางบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลก็ทำการเสริมทัพครั้งใหญ่ พวกเขาดึงแดนเบิร์นมาจากไบรตัน ดึงบรูโน่กิลมาเรสมาจากลียง ดึงคริสวูดมาจากเบิร์นลีย์และก็ดึงแมตต์ทาร์เก็ตมาจากแอสตันวิลล่าถือเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของทัพสาลิกาดง ซึ่งจากนั้นมานะครับนิวคาสเซิลก็ไม่แพ้ใคร 2 นัดติดต่อกัน และในเกมนัดล่าสุดนะครับนิวคาสเซิลมีโปรแกรมเล่นเกมพรีเมียร์ลีกพวกเขาต้องเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเอเวอร์ตันของแฟรงค์แลมพาร์ด เกมนี้นะครับเหล่านักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาในช่วงตลาดเดือนมกราคม ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงถึง 3 คนด้วยกัน นั่นก็คือคีรันทิปเปีย คริสวูดและก็แมตต์ทาร์เก็ตส่วนในรายของบรูโน่กิมาเรสครับก็ได้ลงสนามมาเล่นในช่วงท้ายเกม ส่วนทางแดนเบิร์นไม่ได้ลงเล่น แต่มีชื่ออยู่ในซุ้มมานั่งสำรอง ในเกมนี้นะครับคีรันทิปเปียสามารถประเดิมประตูแรกกับนิวคาสเซิลได้สำเร็จ เขายิงประตูปิดท้ายช่วยนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป 3-1 สำหรับประตูที่ทริปเปียร์ทำได้นะครับมาจากการปั่นฟรีคิกเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสุดสวย ซึ่งลูกฟรีคิกนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาอยู่แล้ว นับตั้งแต่ที่เล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์รวมไปถึงในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซีย ทริปเปียร์เองก็ยิงฟรีคิกให้กับทีมชาติอังกฤษได้ ในเกมที่พบกับทีมชาติโครเอเชีย และนอกเหนือจากการปั่นฟรีคิกอันเฉียบคมแล้ว คีแรนทริปเปียร์ยังมีอาวุธที่เป็นทีเด็ดของเขาอีก นั่นก็คือในเรื่องของการครอสบอลที่แม่นยำ บวกกับการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น คีแรนทริปเปียร์นะครับเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากมาย เขาเริ่มเล่นฟุตบอลด้วยการเป็นนักเตะเยาวชนในอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ จากนั้นทริปเปียร์ก็ย้ายไปเล่นกับเบิร์นลีย์ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 และนั่นก็ทำให้เขาได้ร่วมงานกับเอ็ดดี้ฮาวเป็นครั้งแรก ทริปเปียร์นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ฤดูกาลนั้นเขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเบิร์นลีย์ด้วย ในฤดูกาลต่อมาครับเบิร์นลีย์ก็ดึงตัวทริปเปียร์มาร่วมทีมแบบถาวร ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมทำให้ทริปเปียร์ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของศึกแชมเปี้ยนชิพ 2 ปีติดต่อกันในปี 2013 และ 2014 นอกจากนี้นะครับเขายังช่วยให้เบิร์นลีย์เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ในปี 2014 อีกด้วย ทำให้ทริปเปียร์นะครับกลายเป็นแบ็คขวาที่น่าจับตามองทันที ซึ่งในเวลานั้นนะครับก็มีทีมอย่างอาร์เซนอลมาให้ความสนใจในตัวเขาด้วย และในเวลาต่อมานะครับคีแรนทริปเปียร์ก็โดนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับของมาริซิโอ โปเชตติโนดึงตัวไปร่วมทีมในเดือนมิถุนายนปี 2015 ด้วยค่าตัว 3.5 ล้านปอนด์ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับคีแรนทริปเปียร์ก็ยกระดับฝีเท้าของตัวเอง จนกลายเป็นแบ็คขวาตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทริปเปียร์ก้าวขึ้นไปเป็นแบ็คขวาตัวจริงของทีมชาติอังกฤษ ชุดอันดับที่ 4 ฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซีย และก็ช่วยสเปอร์นะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกของสโมสร ในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 แต่น่าเสียดายนะครับที่รอบชิงชนะเลิศสเปอร์ของทริปเปียร์แพ้กับลิเวอร์พูลไป0-2 หลังจากคว้ารองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสเปอร์นะครับในเดือนกรกฎาคมปี 2019 แอตเลติโกมาดริดดึงตัวคีแรนทริปเปียร์ไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์และการย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดก็ทำให้เขาได้แชมป์ครั้งแรกในชีวิต ทริปเปียร์ช่วยทีมตราหมีคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 แต่ด้วยความที่เป็นคนอังกฤษเขาจึงอยากย้ายกลับมาเล่นที่บ้านเกิด และในที่สุดความปรารถนาของเขาก็เป็นจริง ทริปเปียร์ได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของนิวคาสเซิลในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา จากนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันครับว่าคีแรนทริปเปียร์จะช่วยนิวคาสเซิลรอดจากการตกชั้นได้หรือไม่ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดอย่างไรกับทริปเปียร์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของคีแรนทริปเปียร์แนวรับเจ้าพ่อลูกนิ่ง ผู้มากู้วิกฤตทัพสาลิกาดง วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ